สวัสดีครับผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับ เช้านี้7 โมงกว่าของวันที่15 เดือน 3 66มาอีกแล้วเช่นเคย เจี๊ยะ ข้าวต้ม หมู หมู ตามมาด้วยติดๆเลย ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์เงี้ยว ข้างในเป็นไส้ นี่เลยลาบหมูสับใส่ขนมปังแฮม ตามด้วย ไข่ดาวหน้ากลมๆ แล้วก็มี กาแฟสด ชื่นใจทำอีกแล้วก็แต่เหมือนเดิมเจี๊ย ชีวิตนี้ เช้าตื่นมากินข้าวบ้านสบายใจ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากมายเจ๊เลย ขั้นแรกเลยครับ ข้าวต้มดีกว่า รสชาติดีรสชาติดี ตามมาติดๆคือแดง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  แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ดีกว่านะครับ เช้านี้พบกันนะครับกับ น้องแฮม โอ้โหกินขนาดนั้นเลยแหละ ลาบเป็นไง อร่อยไหมลูก แม่บอกทำรสลาบจริงป่ะ ไม่ใช่ แสดงว่าแม่โกหกตุ๊ดตุ๊ด ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ ใส่หมูใส่ไข่ ปิดฝาไม่ได้ เพราะมันใหญ่ <laughs> เอาไข่ออก
ไม่ปิดได้ปะก็เอาอุ่นออกดิ
เอาเหรอ
เอาขนมปังออก
ขนมปังออกอ๋อมันต้องฉีกออกมา มันจะได้โปะหน้าได้ ตามด้วยซอส มะเขือเทศยี่ห้ออะไรกันไม่รู้ ไม่อยากอ่าน กิน โอเคพอละ ขยับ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  ใส่ปากเช้านี้ใส่ปาก ทำไปเถอะ ทำกินเอง อร่อยเองที่บ้าน ประหยัดไปอีกหนึ่งมื้อ แฮมเบอร์เกอร์ทำเองก็ถูกกว่า โอเค ช่วงนี้ รับเข็มขัดแบบสุดๆ
ม้าอยากให้หนูเข้าโรงเรียนอะไร
ศึกษานารี
สตรีวัดระฆัง
มันสะดวกไป
ป้า
หนูต้องรู้ว่า เวลาป้าส่งหนูอะ ข้อที่หนึ่ง หน้าโรงเรียนหนูเดินเข้าไปเลย แต่ถ้าจะตีวัดระฆังนะ ป้าส่งหน้าถนนนู่นนะหนูเดินเข้าไปนู่น
ว่าไม่ไกล ตอนแบบเดียว
ไม่สะดวก เวลาประชุมผู้ปกครองอะไรพวกเนี้ย เอางี้ ติดก่อน สอบให้ติดก่อนสองที่แล้วค่อยเลือก โอเคป่ะ หนูก็เลือกเอาระหว่างห้อง gifted กับห้องธรรมดา แล้วแต่หนู สุดยอด
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
สุดยอด กินกันไปกินกันเข้าไป กินให้อิ่มไปเลยเช้านี้กินให้อิ่มไปเลย
แก้วใหญ่ๆนะตักเอากับแม่ด้วย
ดูดิ นี่ไส้ทำเอง
นี่มะเขือเทศไม่ใส่อ่ะ
ใส่ไปแล้ว
ใส่น้อยไป
ฟิน
เอาไม่ใส่ไข่ดาวเหรอลูก
ไม่เอา
เอาอุตส่าห์ทำให้ ไข่ดาวมันจะเยิ้มๆนะ
เกลือข้าวต้ม อร่อย ข้าวต้มกระดูกอ่อนนั่นเนี่ยกระดูกอ่อน
โจ๊ก
กระดูกอ่อนอ่อน อ่อนอ่อนกิโล200กว่าแล้วเนี่ยกระดูกอ่อนตัวเนี้ย จนอย่างก๊อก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 
โอ้โหฟันเนื้อหัก เอา แรงมากนะ
อร่อยจริงอร่อยจังอร่อยด้วยแฮมเบอร์เกอร์ แม่ครัวอยู่นี่ คนกินอยู่นี่คนกินอยู่นี่ คุณทำอยู่นี่
ใส่ซอสไหมแม่ใส่ให้
ไม่เอาไม่ชอบ มันเบี้ยว
พอแล้ว พอแล้วลูก
ฮ่าฮ่าฮ่า
กำลังดี ข้าวต้มทรงเครื่อง ร้านที่บ้านเขาเรียกข้าวต้มทรงเครื่อง
มันไม่ใช่ข้าวต้มนะ มันกลายเป็นโจ๊ก
ถ้าโจ๊กมันกลืนได้เลยแล้วเนี่ย
อร่อยอย่างบอก
อืม
มันมีหอมใหญ่เด่นชอบหอมใหญ่
บิทำไมอะ
อร่อยจริงๆอร่อยจริงจัง
กินกับซอสอันนี้ก็อร่อย
นอนลงรถอ่ะ
ระวังมันหก
อะไร
ใครซื้อมากินเนี่ย
ไม่เอง
ไอ้เนี่ยหมูเนี่ย สี่ชิ้นเนี่ย
อืม
พอดีเลยอ่ะ หมดเลยอ่ะถุงนั้นเนี่ย
ไม่หมด ทำไมอ่ะ
ทำได้กี่ชิ้นถ้าทำจริงๆได้กี่ชิ้น
อันนี้มันชิ้นใหญ่ไป
ถ้าพูดถึงทำจริงๆได้กี่ชิ้น
มันก็ดูว่าเราจะทำชิ้นละเท่าไหร่ถ้าเราทำชิ้นละครึ่งขีด หรือขีดหนึ่ง อันนี้มันเท่าไหร่เราก็ต้องดูเฮียทำขายอ่ะ หรือว่านับแคลอรี่
ไม่จะรับดูว่าต้นทุนมันตกลูกเท่าไหร่
หนูจะขายเหรอ
คิดดูเล่นๆใครจะขายหรอ
ชิ้นละ10 บาทอะ15 บาท
ไม่แน่นะ ป้าขายกิจการเครื่องใช้ไฟฟ้าไปก่อนขายทั้งหมดเลย แล้วเราก็มาขายของกินเล่นๆเอาไป ถ้าไปฝั่งนู้นแหละไปเฝ้าไปเช่า แผงร้านนู้นนะ แต่ต้องขายกิจการให้ได้ก่อน เลิกเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วไปทำพวกนี้
โอ้ยไม่ใช่ง่ายหรอก พูดไป มันควบคู่กันไปได้นะ
อ่ะ ไปได้ ไม่มีตังค์
ที่ผู้หญิงคนนั้นอะ ที่ทำหนังสืออะ TikTok
โอเคแค่นี้ดีกว่า ผมลิ้มบักเอี่ยมที่นี่ป้อนได้ให้นะครับนั้นสวัสดีนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับผม